พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หกศูนย์สอง หกศูนย์สองฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหกศูนย์สอง ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก เก้าหกสี่ เก้าหกสี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเก้าหกสี่ รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปแล้วสองครั้งค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ เนื่องจากนะคะในอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองค่ะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเปิดฝาตลับบรรจุลูกบอลหมายเลขได้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการขึ้นไปตรวจสอบค่ะด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการค่ะในขณะที่ทำการออกรางวัลนะคะหากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องหรือเห็นว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้ให้เป็นดุลพินิจของประธานกรรมการค่ะ และขณะนี้นะคะท่านประธานกรรมการได้เปิดฝาตลับทึบแสงได้แล้วนะคะสามารถแสดงผลรางวัลต่อไปได้แล้วค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สองเก้าห้า สองเก้าห้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสองเก้าห้า ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดเก้าแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่นะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะได้แก่นางสาวสตกมลวรกุลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนนะคะและพิธีกรรายการคุยให้รู้เรื่องทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ และหลักสิบนะคะได้แก่ดร.ศรีสุภางค์มอริสค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ เจ เอ็ม Consulting จำกัดค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก สามแปด สามแปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกสามแปด รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง สามแปดหก สามเจ็ดสอง ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก สามแปดหก สามเจ็ดสองโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ สามแปดหก สามเจ็ดหนึ่ง สามแปดหก สามเจ็ดหนึ่งและสามแปดหก สามเจ็ดสาม สามแปดหก สามเจ็ดสาม รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วย รางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ รางวัลที่หนึ่ง สามแปดหก สามเจ็ดสอง สามแปดหก สามเจ็ดสอง รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง สามแปดหก สามเจ็ดหนึ่ง สามแปดหก สามเจ็ดหนึ่ง และ สามแปดหก สามเจ็ดสาม สามแปดหก สามเจ็ดสาม รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง หกศูนย์สอง หกศูนย์สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เก้าหกสี่ เก้าหกสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สองเก้าห้า สองเก้าห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด รางวัลเลขท้ายสองตัว สามแปด สามแปด